มือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ และก็ทีมงานครับ วันนี้คัดเอามวยหญิง ที่ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ที่สุดแล้วครับ แสงจันทร์นั้นประเภทจังหวะฝีมือเก๋ากระดูกประสบการณ์ดีครับ ในขณะที่ดาวใต้นั้นประเภท โอ้โห ดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วครับ นี่เป็นลูกศิษย์ของเทวฤทธิ์น้อยสรักชาตินะครับ พระสีเสื้อเทวฤทธิ์น้อยกระบี่ไลออนมวยไทย มาต่อยที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้2 ครั้งนะครับ ชนะรวด ในขณะที่แสงจันทร์นั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สติกุลนะครับ เรามีมวยด้วยกัน 5 วันนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ ศึก PK1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกทูพร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับ Patong Fight Night โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์นะครับมวยไทยกับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกทูพร้อมทีมงาน ส่วนวันอาทิตย์นะครับเป็น Patong Combat ครับซึ่ง มีมวย MMA kickboxing และก็มวยไทยผสมผสานนะครับ ทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ โดย ได้รับทั้ง 5 รายการนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายก วรรณยุทธสติกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้นะครับ นี่กับเทวฤทธิ์น้อยสรักชาติเจ้าของฉายาไอ้เท่งเขาโหดนะครับ เป็นหัวหน้าคณะของดาวใต้ เอาละครับคู่นี้ เก๋าก็สดแล้วครับวัดกันเลยครับคู่แรกของรายการ ดาวใต้นั้นมาโชว์ฟอร์มที่นี่2 ครั้งนี่ต้องบอกว่าพลิกนรกก็ว่าได้นะครับ
อะฮะ ทั้งสองครั้งเลยทีเดียวครับ
ทั้ง2 ครั้งครับ แต่วันนี้นี่เป็นต้องบอกว่านี่อีก หนึ่งบทพิสูจน์นะครับว่าเขาจะ ก้าวทะลุไปเป็นมวยเอกได้หรือเปล่า
แม่ ครับผม แต่ว่า แม่การจะผ่านทางด้านแสงจันทร์นี่มันไม่ได้ง่ายนะ แต่ก็มันก็ไม่ยากเกินควร
มวยเนี่ย
อา
อย่างที่บอกแล้วโดนกันได้ผลัดกันโดนโดนกันได้ของมันโดนกันได้
ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ
มวยไทยมีลูกแก้ลูกกัน มีลูกกระทำแล้วก็มีส่วนประกอบอีกหลายอย่างนะครับ
อืม
เอาแล้วครับโอ้โหดูครับมีหมัด แม่ไม่ใช่เข่าอย่างเดียวแล้วครับสาวหมัดเข้าใส่เลยครับดาวใต้โอ้โหแล้วก็ต่อยนี่ก็ยิ้มอารมณ์ดีตลอดนะครับ
แหมมันรู้สึกว่าจะมีสองตัวนะดาวใต้กับดาวเหนืออา แต่
ลูกศิษย์ของเทวฤทธิ์น้อยนะ
ใช่ครับผมแต่ว่าดาวใต้จะดุกว่าดาวเหนือหน่อย อืม
เดี๋ยวก็ต้องมีดาวอีสาน โอ้โหเอาละครับนี่ครับไม่ใช่ ต้องบอกว่าไม่ใช่มวยเข่าอย่างเดียวนะครับ ดาวใต้ และเป็นมวยที่เปิดเกมเข้าใส่ครับเนี่ยจังหวะวางแข้งทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โห SAENGJANก็พยายามจะสวนด้วยเข่าครับ วันนี้ SAENGJAN จะนวลผ่องอีกหรือเปล่าเดี๋ยวก็จับตาดูครับ
แต่บอกว่าเขาซ้อมดีเป็นพิเศษนะ SAENGJAN ไฟต์นี้ก็บอกซ้อมดีเป็นพิเศษครับ
โอ้โห เดี๋ยวก็รู้ครับ ก็เจอกับดาวใต้นี่ต้องซ้อมให้ถึงนะครับถ้าซ้อมไม่ถึงนี่เรียบร้อยครับ
มาสไตล์ลูกพี่ครับไอ้เท่งเขาโหดครับหมดยกพักก่อนครับ
ดูภาพช้าๆนะครับกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาครับดาวใต้เจอหมัดขวาสวนครับ SAENGJAN นั้นรอสวนหมัดครับแม่ นี่ครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัด SAENGJAN พยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายนะครับโอ้โหนี่ครับจังหวะสาวหมัดแลกกัน
Ladies and gentlemen, in my competition with a championship Patong Fight Night is with 176 pound between the warrior from Thailand and the warrior from Germany. เอาละครับคู่ต่อไปเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัด 176 ปอนด์ครับระหว่างนักชกชาวไทยครับเจอกับนักชกจากเยอรมนี เอาละครับต้องขอขอบคุณครับมิสฮอลลี่จากประเทศอังกฤษครับให้เกียรติโชว์เข็มขัดแชมเปี้ยน
นี่คือบรรยากาศสดๆในสนามมวยป่าตองครับ ทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับเรามีนัดกันที่นี่ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ ยกที่2ของมวยคู่ที่1ของรายการ SAENGJAN ก.เจริญศักดิ์กับดาวใต้เทวฤทธิ์น้อยกระบี่ไลออนมวยไทยครับ พังงากับกระบี่ครับฝ่ายแดงนั้นพังงาโอ้โหฝ่ายน้ำเงินนั้นกระบี่ครับ
เอาละครับเดือดแล้วครับคู่แรกเปิดโอ้ย มาเอาเสียบมาครับ วัดกันที่การยืนระยะแล้วครับพี่อ้นครับ
โอ้โหแลกกันสนุกเลยครับ SAENGJANนี่ต้องบอกว่า จุดอ่อนของเธอก็คือลูกการยืนระยะปลายๆแต่ไฟนี้ฟิตซ้อมมาอย่างดีครับแม่พอฟิตซ้อมอย่างดีอย่างนี้นี่โอ้โหหลายคนคาดเดาไม่ถูกว่าเกมการชกจะออกมาอย่างไรครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็บอกว่าชื่อชั้นการผ่านมวยนี่ดูดีกว่าครับแต่ว่านี่ครับ ดาวบูคนใหม่ครับต้องบอกว่านี่คือดาวบูคนใหม่เลยที่ดาวใต้
โอ้โห ล็อกในพยายามหมุนเหลี่ยมตีครับดาวใต้ SAENGJAN พยายามจะโต้ด้วยเข่าแลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ โอ้โห
แล้วครับ ประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับเลยครับดาวใต้ นี่ครับซดกันเลยครับ ซดกันเลยครับ
โอ้แล้วสายตาแกนี่ไม่ ต้องบอกว่า ไม่มองอย่างอื่นเลยครับ โอ้โห มองหน้าคู่ต่อสู้อย่างเดียวครับ นี่ครับเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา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 ครับโอ้โห แม่SAENGJANก็พยายามจะสวนด้วยเข่าเหมือนกัน
อย่าหยุดนิ่งให้เห็นนะครับ อย่าไปหยุดนิ่งให้เห็นดู ถึงตัวครับดุดันครับ
ประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับดาวใต้นี่ครับล็อกในได้โอ้อาศัยลูกขยันครับหมดยกครับ มาดูภาพช้าๆครับเอฟดูครับเดินหน้าทิ้งด้วยหมัดขวา ซ้ายนั้นวัดระยะไปเรื่อยครับ แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาSAENGJANพยายามจะปักศอกขวาสวนนะครับ แล้วสวนหมัด SAENGJANนั้น เหน็บด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวาสวนครับคนละดอกคนละทีแล้วครับ ดูครับ สายตานี่ไม่ได้มองอย่างอื่นเลยครับ
สู้จริงๆครับ ก็ตีไม่หยุด
ประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับ นึกว่าดารา รูปหล่อนะครับ ทุกค่ำคืนวันพฤหัสเราเจอกันที่นี่นะครับที่สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุลนะครับ โดยมีท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับให้การสนับสนุน ต้องขอบคุณวีนัมอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์มวย นี่ตั้งแต่นัดแรกนะเอฟ
ต้องบอกว่าแล้วก็ ตอนนี้ป่าตอง ต่างชาติก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะพี่อ้นนะ อาจจะมีลดไปบ้างแต่ว่ามาวิธีมวยของเรานี่แน่นขนาดเหมือนเดิม
ยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่นะครับเอาละครับ
ครับ
ขยับ เดินหน้าต่อโอ้โหนี่ครับจังหวะถีบซ้ายของดาวใต้ ไม่ได้เดินมั่วนะครับมีลูกนำ มีลูกถีบมีลูกหมัดครับดาวใต้ จังหวะวางแข้งขวาของดาวใต้วางแข้งขวาแล้วก็เล่นงานก้านคอเลยครับโอ้โหแล้ว
โอ้ย
เสริมด้วยหมัด
มาชุดนี้ของแกครับ มา ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว
โอ้โห นี่ครับ ยิ่งต่อยนี่ยิ่งแรงโอ้โหถ้าเปรียบแล้วเหมือนรถดีเซลเลยครับ เอฟ เครื่องยิ่งร้อนนี่ยิ่งแรงครับ ยิ่งวิ่งฉิวเลยครับดูครับทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาไม่ต้องคิดเยอะครับ
ต้องบอกว่านี่คือดุดันเกินห้ามใจครับ
<laughs>
โอ้โหครับ SAENGJAN ว่ายังไงครับ
เอาพยายามจะปักศอกสวนแล้วสวนด้วยแข้ง นี่ครับลงล่างโอ้โห SAENGJAN พยายามจะวางแข้งซ้ายเจอหมัดขวาสวนตีด้วยขวาตีด้วยขวาตีด้วยซ้ายครับตีอ๋อแล้วครับโอ้ยฝ่ายหนึ่งกันอีกฝ่ายหนึ่งตี
ว่าลูกขยันครับ ดาวใต้ แล้วก็คึกคักตลอดเวลาครับ พยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายครับ
โอ้โห
พยายามจะโต้ด้วยซ้ายครับ SAENGJAN จะพยายามจะเอาความเก่ามาช่วยนะพี่อ้น
โอ้โห ใช่ครับพยายามจะเสริมหมัดเลยครับแต่ดาวใต้ประเภทตื้อตื้อดูครับตีเอ้าโอ้โห แกไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ
โอ้โหดุดันจริงๆครับ
โอ้ต้องบอกว่านี่คือดาวของ ป่าตองไฟไนท์แหละครับ อ๋อแล้วครับโอ้โห
คือแพ้ชนะเรายังไม่รู้นะพี่อ้นนะแต่ว่าน่าจับตาครับต้องบอกว่านี่เป็นมวยที่น่าจับตาเลยครับเอาหมดยกก่อนครับ
ไม่รู้ครับเรา บรรยายไปตามภาพตามสายตา โอ้โหดูครับ นี่ครับจังหวะถีบซ้าย ไม่ใช่เดินอย่างเดียวแล้วนี่ครับก้านคอเลยครับเอฟ แล้วสาวหมัดนี่แม่นกว่าครับ แม้ว่าจะไม่หนักไม่แรงพอแต่ดูครับโอ้โห
จังหวะนี้โดนไป3แข้งเหมือนกันครับยังไม่สะเทือนครับ <laughs> พยายามจะโต้ด้วยหมัด แม่นี่ไอ้ตาดุครับอยู่มุมน้ำเงิน
เขาเป็นเพื่อนรักกับเทวฤทธิ์น้อยสอรักชาตินะครับ
<laughs>
เจ้าเดชดำรงสอนหน่วยสิริโชค มานี่ก็ต้องไปทานข้าวที่ร้าน นะครับ
แม่ก่อนจะมาชกป่าตองไฟไนท์นี่ ก็เคย ถามนะเจ้าเทวฤทธิ์น้อยครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแกบอก ของผมนี่ต้องไปเกินร้อยนะ
<laughs>
นี่ เดี๋ยวก็รู้ครับ
เดี๋ยวก็รู้กับ ผลงานพิสูจน์ศรัทธา ทุกอย่างพูดทุกอย่างว่า เราจะทำตามคำพูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับดูครับ หนาแล้วครับหมัดโอ้โหตีเข่า SAENGJAN เอ้า SAENGJAN พยายามจะโต้เหมือนกันครับ SAENGJAN เอ้า แม่แต่โอ้โหแกดื้อจริงๆครับ
เด็กดื้อครับเด็กดื้อ เด็กดื้อครับ ดาวใต้
แต่ดื้ออย่างนี้นี่ดื้อได้ประโยชน์นะครับ
ดื้อน่าดู
เอาแล้วครับถีบอีกแล้ว ขยับเข้ามาตี ล็อกในโอ้โหดูครับแกใส่ลูกขยันเลยครับแล้วนี่ครับโอ้โห ตีไปตีมานี่ลูกทีเด็ดเลยครับลูกเด็ดขาดก็เรียกลูกเด็ดขาดครับเอฟ
แล้วก็มีลูกนำนะเขาเดินหน้าแกทีไปก่อนแล้วก็หมัดจ้วงจ้วงลำตัวครับจ้วงลำตัวโอ้โห อาการน่าเป็นห่วงเลยครับ
โอ้โห เอฟอุทานออกมาเป็นเพลงเลยครับ <laughs> อาการน่าเป็นห่วง เดินต่อแล้วครับเอาแล้วครับลำตัวสลับใบหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวาตีด้วยขวา โอ้แกมาเป็นชุดเลยครับ
นี่แหละมาจอมพลิกล็อกคนใหม่ครับ
โอ้แล้วยิ่งต่อยยิ่งเก่งนะครับเอฟ
ดุดันครับ
นัดแรกนี่มาพลิก
พลิก
ปลายๆนะครับนัดที่สองนี่เริ่มจะฉายแววนัดนี้ดูครับโอ้โห อย่างว่าแล้วครับมวยยิ่งต่อยร่างกายยิ่งดีแล้วก็ความมั่นใจยิ่งเกิดนี่ครับโอ้โห
ขยันด้วยครับขยัน
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้ปิดเกมเลยครับ ดูครับนี่ครับจุดเกิดเหตุ โอ้โหแกมาเป็นชุดแล้วครับหมัดครับเล่นงานบริเวณลำตัวแล้ววางแข้งเข้าไปโอ้โหอัดเข้าไปตรงสีข้างครับ ตรงนั้นนี่ซี่โครงซี่สุดท้ายมันจุกเลยครับแล้วอัดแข้งเข้าไป แล้วก็แทกหมัดเต็มลำตัวเลยครับโอ้โหแทบจะคายของเก่าเลยครับเอฟ ดูครับ นี่ครับโอ้ยหมัดขวาครับ ยิ่งต่อยยิ่งพัฒนาครับดาวใต้
By the way of knockout, all the winner, blue corner. ดาวใต้กระบี่น้อย เทวฤทธิ์ไลออนมวยไทย